สวัสดีค่ะ จากช่องอริยาเก้าหกสามห้าเก้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อเสื้อแบบที่สามฉบับปรับปรุงนะคะ เสื้อแบบที่สามฉบับปรับปรุง ตอนนี้นะคะเรามาถึง คลิปที่สิบ สี่นะคะ เรามาถึงคลิปที่สิบสี่ค่ะ คลิปนี้เป็นเป็นคลิปที่สิบสี่ก็คือ วี สิบสี่ นะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงแขน ข้าง โอ้ไม่ใช่ แขนนะคะ ต่อเราต่อแขนเสื้อนะคะ มาถึงแถวที่ แถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ด ลองนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ตอนนี้เราถึงแถวที่หกนะคะ แล้วทีนี้เราจะต่อแถวที่เจ็ดค่ะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่หกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวที่หกกันก่อนแล้วค่อยเริ่มแถวที่เจ็ดกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงดอกนี้นะคะ ดอกนี้เป็นดอกก่อนที่จะเป็นดอกสุดท้าย ดอก ดอก ดอกถัดไปนะคะ ที่จะเป็นดอกสุดท้ายนะคะ ดอกนี้ก่อนสุดท้ายนะคะ เราพอหนึ่งคอค่ะ บนหลักเดียว แล้วก็โซ่ห้านะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอบนหลักเดียวกันนะคะ ก็คือหลักนี้ ดอกนี้เป็นดอกก่อนที่จะ จบนะคะ ต่อไปเป็นดอกสุดท้ายค่ะ เราก็จะพอหนึ่งคอค่ะ บนหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอบนหลักที่สามนะคะ หนึ่งหลักค่ะ พอหนึ่งคอบนหลักที่สี่ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอบนหลักที่ห้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ตอนจบนะคะ พอเราพอหนึ่งคอหลักที่สาม สี่ และห้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะจบที่ เราจะควักธรรมดาค่ะ บนโซ่ห่วงที่สามนับจากด้านล่างนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ หลักนี้นะคะ เพราะ เพราะว่าหลักแรกนะคะ เรา เอ่อ โซ่สาม แล้วก็ โซ่สามเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่ห้าเป็นตัวขั้นนะคะ ไว้ เราก็จะควักธรรมดาค่ะ บนหลัก บนหลักโซ่นะคะ ก็คือห่วงที่สาม ห่วงบนสุดแบบนี้ ของหลักนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะควักธรรมดามาแบบนี้ จบแถวที่หกค่ะ จบแถวที่หกนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ด เราจะเริ่มต้นที่ แถวที่เจ็ดนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้เลย หนึ่งหลักค่ะ ควักธรรมดามานะคะ หนึ่งหลัก เสร็จแล้วก็ อ่า ควักธรรมดาอีกหนึ่งหลักเป็นสองหลักดีกว่าค่ะ ควักธรรมดาสองหลักนะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะ สอง สามค่ะ โซ่สามเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ โซ่สามเป็นหลักที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมช่องเดียวกันนะคะ ทั้งหมดห้าหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ห้าหลักนะคะ ที่ช่องนี้นะคะ ช่องแรกเป็นห้าหลัก เพราะว่าโซ่หลักโซ่เป็นหลักที่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดห้าหลักนะคะ รวมแล้วตอนนี้ช่องแรกนะคะ มีทั้งหมดหกหลัก ซึ่งปกติเราต้องใช้เจ็ดหลักนะคะ เดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะมาจบเพิ่มอีกหนึ่งหลักนะคะ เราก็เลยพอหนึ่งคอทั้งหมดห้าหลัก แล้วก็รวมหลักโซ่เป็นหกหลักค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ดอกถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ บนหลักที่สองคือหลักกลางนะคะ หลักที่สองของดอกถัดไปคือหลักกลางนะคะ ได้แบบนี้ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปก็คือดอกถัดไปนั่นเองนะคะ เจ็ดหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เราพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดเจ็ดหลักแล้วนะคะ ในช่องเดียวกันได้แบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ดอกถัดไปค่ะ ที่ดอกถัดไปนะคะ หลักที่สองก็คือหลักกลางนะคะ เราพอหนึ่งคอแค่หลักเดียวนะคะ บนหลักที่สองค่ะ หนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ดอกถัดไปก็คือช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ เจ็ดหลักนะคะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะที่บนหลักที่สองค่ะหลักกลางของดอกถัดไปค่ะหลักเดียวนะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับแถวที่ แถวที่เจ็ดนะคะแถวนี้เราจะถักสลับลายกันแบบนี้นะคะวนไปนะคะไปจนถึงดอกสุดท้ายดอกนี้นะคะ ดอกสุดท้ายดอกนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะของแถวที่เจ็ดแล้วก็ต่อแถวที่แปดกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะแถวที่เจ็ดตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่ ตอนนี้แถวที่เจ็ดนะคะเรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราถักพอหนึ่งคอค่ะในช่องในช่องเดียวกันนะคะทั้งหมดเจ็ดหลักได้แบบนี้แล้ว ดอกเกือบสุดท้ายนะคะต่อไปเป็นดอกสุดท้ายนะคะดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายค่ะพอเราพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันทั้งหมดเจ็ดหลักแล้วนะคะต่อไปเราก็พอหนึ่งคอค่ะที่ดอกถัดไปเลยนะคะ ดอกถัดไปนะคะเป็นพอหนึ่งคอบนหลักที่สองของดอกถัดไปค่ะเป็นดอกสุดท้ายนะคะดอกนี้ พอหนึ่งคอค่ะหนึ่งหลัก ค่ะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะพอหนึ่งคอค่ะตอนเอ่อหลักนี้จะเป็นหลักสุดท้ายของแถวที่เจ็ดนะคะหลักนี้จะเป็นหลักสุดท้ายของแถวที่เจ็ดเราจะพอหนึ่งคอค่ะบนหลักที่หนึ่งนะคะหลักที่หนึ่งคือหลักนี้หลักที่หนึ่งที่เราควักธรรมดาไว้ตอนเริ่มต้นนะคะตอนเริ่มต้นเราเราควักธรรมดาไว้สองหลักคือหลักที่หนึ่งแล้วก็หลักที่สองหลักที่สองเนี่ยจะเป็นหลักของหลักโซ่หลักนี้นะคะก็คือเป็นหลักโซ่เป็นหลักแรกนะคะแล้วก็นี่คือจะเป็นหลักสุดท้ายซึ่งเราจะพอหนึ่งคอบนหลักที่หนึ่งค่ะที่เราควักธรรมดาไว้ตอนเริ่มต้นนะคะเป็นหลักสุดท้ายของแถวที่เจ็ดค่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ควักธรรมดาบน โซ่ห่วงบนสุดเลยนะคะของหลักโซ่นะคะตรงนี้นะคะควักธรรมดามาค่ะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ตอนจบแถวที่จบแถวที่เจ็ดนะคะได้แบบนี้นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่แปดนะคะอันนี้คือจบแถวที่เจ็ดค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นแถวที่แปดนะคะแถวที่แปดของแขนเสื้อนะคะต่อแขนเสื้อนะคะแถวที่แปดตรงนี้ตอนนี้เราอยู่บนหลักที่สองนะคะ เราอยู่บนหลักที่สองของเจ็ด เจ็ดหลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดหลักนะคะเสร็จแล้วเราจะ เริ่มต้นแถวที่แปดด้วยควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะ บนหลักถัดไปนะคะเราควักธรรมดาพอเราควักธรรมดาบนหลักถัดไปปุ๊บเราจะมาอยู่ที่หลักที่สามนะคะ เราจะมาอยู่ที่หลักที่สามเราก็โซ่สามค่ะหนึ่งสอง สามค่ะ โซ่สามนะคะ โซ่สามเป็นเป็นหลักที่สามนะคะต่อไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะบนหลักที่สี่ค่ะ หนึ่งหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอบนหลักที่ห้าค่ะหนึ่งหลัก ค่ะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วพอหนึ่งคอค่ะบนหลักถัดไปบนดอกถัดไปนะคะที่เป็นหลักเดียวแบบนี้นะคะหลักเดียวเราพอหนึ่งคอค่ะบนหลักนี้เลยหนึ่งหลักค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะพอหนึ่งคอค่ะบนหลักเดิมค่ะหลักเดียวกันค่ะหนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอบนหลักที่สาม หนึ่งหลักค่ะ พอหนึ่งคอบนหลักที่สี่หนึ่งหลักค่ะ พอหนึ่งคอบนหลักที่ห้าหนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะบนหลักถัดไปค่ะหลักนี้นะคะ พอหนึ่งคอบนหลักถัดไป หลักเดียวนะคะหนึ่งหลักค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ พอหนึ่งคอค่ะบนหลักเดิมค่ะหลักเดียวกัน ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะพอหนึ่งคอค่ะ รูปด้ายให้เท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะพอหนึ่งคอค่ะบนหลักที่สามของดอกถัดไปค่ะหนึ่งหลัก พอหนึ่งคอบนหลักที่สี่ หนึ่งหลักค่ะแล้วก็พอหนึ่งคอบนหลักที่ห้าค่ะหนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแถวที่แปดนะคะ แถวที่แปดเราจะถักแบบนี้สลับกันวนไปนะคะจนครบรอบแถวเลยนะคะจนมาถึงดอกนี้นะคะจนมาถึงดอกนี้ดอกสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่แปดแล้วก็ต่อแถวที่เก้ากันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็แถวที่แปดนะคะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึง ช่วงสุดท้ายของแถวที่แปดนะคะ ช่วงสุดท้ายของแถวที่แปด ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจบแถวที่แปดนะคะ ตรงนี้ก็คือดอกก่อนที่จะเป็นดอกสุดท้าย แล้วดอกถัดไปคือดอกสุดท้ายนะคะ ดอกนี้คือดอกสุดท้าย ดอกนี้คือดอกก่อนสุดท้ายนะคะ พอเราพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมด พอหนึ่งคอบนหลักที่ห้า หก <laughs> หลักที่สาม สี่ ห้านะคะ หลักที่สาม สี่ และห้า เสร็จแล้วนะคะ สามหลัก เราก็พอหนึ่งคอค่ะ พอหนึ่งคอบนหลักถัดไปที่ดอกถัดไปนะคะ บนหลักเดี่ยวหลักนี้เลย พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก ได้แบบนี้ โซ่ห้าค่ะ อืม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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ โซ่ห้านะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ บนหลักเดิมค่ะ หลักเดียวกัน หลักนี้เลย หลักเดิมหลักเดียวกันนะคะ หนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาค่ะ บนโซ่ห่วงบนสุดนะคะ โซ่ห่วงบนสุด ของหลักที่หนึ่ง ของหลักเริ่มต้นนะคะ ที่เราเริ่มต้นด้วยหลักโซ่นะคะ แล้วก็ อ่า ไม่ใช่ห่วงที่หนึ่งนะคะ เป็นห่วงที่สาม เดี๋ยวเรานับจากด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อ ควักธรรมดาค่ะ หนึ่ง สอง สาม คือห่วงนี้ ควักธรรมดามานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่แปดค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้านะคะ ต่อไปเป็นแถวที่เก้า แถวที่เก้าเราจะควักธรรมดาค่ะ ที่บนหลักที่บนหลักถัดไปค่ะ เราควักธรรมดานะคะ บนหลักถัดไปหลักนี้ หนึ่งหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ หนึ่งหลักได้แบบนี้ ต่อไปก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ โซ่สามเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่หนึ่งของแถวที่เก้านะคะ จะได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปก็คือที่ช่องของดอกถัดไปนะคะ เป็นดอกนี้นะคะ พอหนึ่งคอทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เจ็ดหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็พอหนึ่งคอค่ะ บนหลักที่สอง หลักกลางนะคะ ของดอกถัดไปค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไป ช่องถัดไปก็คือดอกถัดไปนะคะ เจ็ดหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่บนหลักที่สองของดอกถัดไปค่ะ หลักที่สองของดอกถัดไปนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่เก้านะคะ เราจะถักสลับลายแบบนี้ พอหนึ่งคอบนหลักที่สองของดอกถัดไป ก็คือดอกนี้เสร็จแล้ว เราก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่บน เอ่อ ในช่องเดียวกันค่ะ ของดอกถัดไปนะคะ ทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ ในช่องเดียวกันช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่บนหลักที่สองของดอกถัดไปคือดอกนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้สลับกันไปเลยนะคะ ไปจนครบรอบแถวนะคะ แถวที่เก้านะคะ จนมาถึงดอกนี้ดอกสุดท้ายนะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่สิบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็สลับลายจนมาถึงดอกสุดท้ายดอกนี้ แล้วเรามาดูตอนจบของแถวที่เก้า แล้วก็ <laughs> มาดูตอนจบของแถวที่เก้านะคะ แล้วก็ต่อแถวที่สิบกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับตอนนี้ก็สลับลายแบบนี้ ตามนี้ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ